ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาวหนองคายนะคะ วันนี้เนี่ยเปียวกำลังตอนนี้เปียวอยู่ที่เกาะกูดนะคะ นี่ กำลังจะนั่งเรือไปดำน้ำกันนะคะ เป็นทริปดำน้ำเล็กๆนะ นี่มากับเพื่อนนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเราเนี่ยจะไปดำที่เกาะไหนนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ทุกคนนี่ สวยมากเลยนะ น้ำเนี่ยใสเขียวมากเลยทุกคนนี่ แล้วมันเป็นน้ำทะเลแบบว่า ดูดิ โอ้โห สวยมากเลยนะ แล้วราคาที่ เรามาดำน้ำเนี่ยทุกคน คนละสามร้อยบาทเองนะที่เขาคิดนะ คนละสามร้อยของพวกเปียวมาเนี่ยคือดำแล้วแต่เราเลยอะ่ะ แล้วแต่เราจะกลับกี่โมงเลยนะ แต่พี่เขาเนี่ยจะมีเวลานะคะ มีแบบว่าสองให้สองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย แต่พี่เขาเลทให้นะสองชั่วโมงสามชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน ที่จริงอ่ะวันนี้เราจะกลับแล้วนะ เมื่อวานเนี้ยเรามาใช่ไหมเราตื่นเช้ามาก็พากันไปเที่ยวหาเที่ยวอะไรอย่างนี้เนาะเอาไปเอามาอะมาเที่ยวเกาะมาเที่ยวเกาะช้างทั้งที่แบบว่า ยังไม่ได้ดำน้ำยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็เลยแบบว่าอะถ้างั้นนอนพักอีกคืนแล้วกัน แล้วก็แบบว่าตอนกลางวันก็หากิจกรรมทำกันแล้วกันทุกคน นี่ก็เลยมาดำน้ำกันนะ ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะ เราน่าจะไปที่เกาะนู้นหรือเปล่านะเปียวไม่แน่ใจเพราะว่าเหมือนเรือมันกำลังไปที่เกาะนั้นนะ นี่ ทะเลสวยมากทุกคนแล้วน้ำคือแบบทุกคนดูนะ เดี๋ยวเปียวจะให้ดู นี่ สวยมากก็ถือว่ามีแดดอะเนาะทุกคนเพราะว่ามันอยู่กลางทะเลอะ แต่นูน บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าตรงที่เราไปว่ายน้ำกันเนี่ยมันชื่อเกาะอะไรนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายแบบว่าใต้น้ำให้ดูนะทุกคนเพราะว่าเปียวเนี่ยใช้โทรศัพท์ถ่ายนะคะ อาจจะแบบว่าเอาลงในน้ำไม่ได้นะ ก็เอา เก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากอาจจะเป็นคลิปที่แบบ <laughs> เข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่งนะ นี่มาเกาะตรงนี้นะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ โอ้โห ทุกคนเหมือนเรามาเกาะส่วนตัวหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่ามีแค่กลุ่มของพวกเราเองนะ มีแค่สี่คนค่ะ เพราะว่าตอนที่จริงตอนเช้าเขาบอกว่าที่พักเนี่ยเขาบอกว่าจะมาหรือเปล่ามาดำน้ำหรือเปล่าตอนเช้านะ แต่ตอนเช้าเราคิดว่าเราตื่นไม่ทันตั้งแต่แบบหกโมงเจ็ดโมงแต่น้ำมันจะสวยกว่านี้ทุกคนแล้วอีกอย่างหนึ่งมันไม่ร้อนด้วยนะ ตอนนี้เรามาคือประมาณแบบว่าจะเที่ยงแล้ว แล้วพี่เจ้าของที่พักเนี่ยก็ใจดีมากทุกคนเป็นกันเองมากเลยนะเราก็ถึงแล้วนะ นี่ เราจะมาว่ายน้ำที่ตรงนี้นะ แต่เปียวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกาะอะไร เดี๋ยวว่ายน้ำเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปถามพี่เจ้าของเขานะว่า ชื่อเกาะเนี่ยมันชื่อเกาะอะไรนะอุ้ยทุกคนเกาะส่วนตัวหรือเปล่าเนี่ย คือมีแต่เราอ่ะเป็นแบบว่าเป็นส่วนตัวมากแล้วก็สะอาดมากเลยนะนู่นโอ้โหแล้วน้ำก็คือแบบสวยมากอ่ะ วิวสวยมากทุกคน ดูความใสของน้ำดิ โอ้โห สวยมาก น้ำสวยมาก นี่ ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะแล้วนะคะทุกคน เรือเขาก็กำลังจะออกไปนะ ตอนนี้กำลังเริ่มแล้วค่ะ ใส่ชูชีพนะ แล้วก็ใส่เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้อะไอที่เราเอาไว้ตรงใส่หน้าทุกคนดำน้ำดูปะการังดูหินดูปลานะ นี่เราก็มากันสี่คนนะคะ เพื่อนที่เรียนด้วยกันที่เพชรบูรณ์มาหานะ นี่ ไปแล้วค่ะ <laughs> อยากมีแบบว่ากล้องที่มันกันน้ำได้นะทุกคนจำไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไรอ่ะ เราจะได้แบบว่าเห็นแบบข้างล่างด้วยอ่ะ แต่นี่นี่นี่ดูความใสของน้ำทุกคน คือใสมากนะ นี่ เราจะดำน้ำกันอย่างนี้แบบยาวๆกันไปเลยค่ะทุกคน เขาให้เราแบบว่าเอาจนเหนื่อยเอาเขาว่าเอาจนพอใจไปเลยนะ <laughs> พี่เขาใจดีอ่ะทุกคน นี่ใครจะมาเที่ยวเกาะช้างเนี่ยเปียวแนะนำตรงที่พักที่เปียวมาพักเลยนะ คุ้มค่ะทุกคนยังไงก็คุ้ม แล้วเจ้าของที่พักเขาเนี่ยใจดีเหมือนเราเป็นญาติเขาเลยนะ เหมือนแบบญาติมาเที่ยวหาญาติอ่ะ เป็นกันเองมาก แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยเปียวขอตัวไปดำน้ำก่อนนะคะทุกคนแล้วจะถ่ายให้ดูอีกเป็นระยะระยะนะ ตอนนี้ขอตัวไปดำน้ำก่อนค่ะ เดี๋ยวยังไงเปียวจะให้ดูไอ้ที่ตรงที่แม็กเขาใส่ตรงไอ้ที่ดำน้ำนะทุกคนไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะ ใครรู้จักเม้นมาบอกเปียวด้วยนะคะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่เอาไว้ให้เราใส่นะ นี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเปียวไปดำน้ำก่อนนะคะโน่นเพื่อนดำไปตรงนู้นแล้วนะ เรามากันสี่คนทุกคนเลยไม่มีใครถ่ายให้เรานะ ทุกคนคะตอนนี้เราก็ว่ายน้ำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กลับแล้วนะโนนแม็กนั่งอยู่ตรงโน้นนะ โนนเกาะที่เราว่ายนะคะ ทุกคน ว่ายประมาณสองชั่วโมงสองชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงเลยอะ ดูสภาพนะทุกคน เหนื่อยมาก อันนี้เป็นคุณลุงนะคะ ที่พาเรามาดำน้ำนะ อันนี้ก็จะถึงที่พักเราแล้วนะคะ อืม ดูบรรยากาศ ตรงนู้นก็จะเป็นท่าเรือนะคะ ที่ เราเอารถกันขึ้นมานะโน่น เราก็มาถึงแล้วนะ ถึงฝั่งแล้วค่ะ บรรยากาศดีมากอะ นี่ถึงแล้วนะคะโน่นเราไปขึ้นตรงนู้นนะ ลุงที่พาเราไปดำน้ำนะคะ โน่น ทุกคนดูดิเห็นปะ อันนี้เป็นเม่นนะ ก็ไปดำน้ำเที่ยวดูเกาะต่างๆ มาถ่ายบรรยากาศถ่ายวิวให้ดูสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เปียวด้วยนะคะ หลังจากที่ เปียวเนี่ยไม่ได้ทำคลิปมาเนี่ยนานมากนะคะ นานจนแบบจำไม่ได้เลยนะคะ ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ พามาเที่ยวพามาดูวิวธรรมชาติอะไรอย่างนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย